สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ เอา มาดูยักษ์เขียวหน่อยสิอาการหลังจากผ่าตัดครับ จวดจ้าดไหมว้า ดูครับดูครับ นี่ เอามาดูการทำงานของเขาบ้าง หลังจากเปลี่ยนกระบอกไปแล้วก็ ให้ช่างศูนย์ครับมาเช็คซีลีนอยให้ด้วยจัดไปครับผม บางคนบอกทำไมซื้อมาพังไวจัง ก็ซื้อรถเก่ามาครับ <laughs> ซื้อศูนย์ ทุนไม่ค่อยเยอะครับเนาะ ราคานี้ก็ผมว่าโอเคแล้ว ล้านกว่าๆได้ สองร้อยรุ่นแปดมาใช้ครับนี่ มันซื้อมามันก็ต้องได้เช็คบ้างครับเพราะว่าไม่ใช่ใหม่แกะกล่องเนาะ นี่ครับดูความเร็วของเขา ซื้อรถเก่ามาก็ต้องมี เช็คระบบบ้างครับมีพังมีซึมมีซ่อมบ้าง ขนาดบางคันซื้อมายังไม่ได้ใช้เลยเอามาก็ต้องเปลี่ยนเอวเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนช่วงล่าง อันนี้มาใช้ใช้เลยครับ แต่กระบอก พังไปหนึ่งแต่ เอ่อทางอู่ทางร้านก็รับประกันครับบริการหลังการขายครับ ไม่มีการทิ้งลูกค้าครับ เสียอาร์ตจัดให้ เช็คซีลินงซีลินอยเรียบร้อยครับนี่ วืดวาดเลย เจ้ายักษ์เขียวครับ ออกมาโบยบินอีกครั้งครับผม <laughs> หลังจากที่ เสียแกไปสองวัน <laughs> ถามว่าเร็วไหมก็เร็วนะครับเพราะว่าวันก่อนผม ขโมยขับไปนิดนึง จากประสบการณ์ที่คนขับไม่เป็นก็ถือว่าเร็วเลยแหละครับ แต่ถามเจ้าของเขาก็บอกว่าเร็วครับ เซ็กบอกว่าเร็วเหมือนกัน ทีนี้ก็ ใช้กันไปเรื่อยๆครับ พังตอนไหนก็ซ่อมตอนนั้นแหละ แต่น่าจะไม่มีอะไรนะครับเพราะว่ารุ่นแปดนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่อยู่เนาะ ขนาด Mark ทู Mark Three อะไรเขาก็ยังใช้เลยอันนี้ Mark แปดครับนี่ ใหม่ไม่ใหม่ก็ลองคิดดูเอา รุ่นหนึ่งรุ่นสองเฮ้ยจะไปไหนวะนี่ เร็วไหม สมัยแล้วจวดไหม เยี่ยมหน่อยสิ นี่มึงเอ็งจะไปไหนนี่
ได้ ได้แล้ว
ย้ายแล้วย้ายไปลงไหน
เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาไปนะจะเลยเลย
โอ้ อู้นับ ยังไงเลยวะ โอ้ใหญ่จัดใหญ่จัด เฮ้ยคริสเนี่ยเอาอะไรไปมัดสายไฟตรงนั้นด้วยน่ะ มันเข้าไปในร่องนั่นน่ะ เดี๋ยวมันหนีบกันได้น่ะ เป็นไงทำมาใหม่แล้ว
เฮ้ยมันเป็นไร
ล้มมาเรียบร้อย
ไปล้มที่ไหน ฮะ มันขี่ยังไงอ่ะ
เป็นไรรถล้ม โอ้ไม่กบ
จะเอียงนานดูเหรอ
โค้งไปขึ้น
อี พังหมดแล้ว
โอ้เจ็บไหมนั่นอ่ะ
เจ็บหัวเข่าดิ
ข้าเขาหลุดข้างในพอง
โอ้ไอ้นี่
แรงจัดสัมผัสได้ครับ
ล้มตรงไหนอ่ะ
หน้าโคกใหญ่เลยอ่ะ
หน้าโคกใหญ่ไหนทางเข้าลาดยางนู่นนะ อุ้มมากบ
หลุดโค้งเนาะ เบรกก็ไม่มีสักนิดหรอก
ไม่มีเบรกไล่ขี่ไปได้ไง
ไม่รู้
ว้า หลุดโค้งครับ แรงจัดสัมผัสได้ครับหนึ่งสองห้าเป็นเหตุ <laughs> โอ้ยนี่เดินได้ไหมนี่
เฮ้ยขี่ไปบนนู้น
เอ็งก็เลี้ยวมันออกมาก่อนวะ ว่านี่ นู่ บองน้ำตก โอ้ แรงเกิน เดี๋ยวจะย้ายแล้วครับงานนี้เสร็จแล้ว เอานี่ก็พามาดูครับเจ้ายักษ์เขียว หลังจากที่ เปลี่ยนกระบอกแล้วก็เปลี่ยนซีลีนอยไป ศูนย์ช่างศูนย์ได้มาทำไหมบัด เป็นซีลีนอยบ่
เดียว
สกินนิดเดียว เพราะว่าเมื่อวานเปลี่ยนกระบอกเสร็จมัน มันขึ้นอะไร บี โอ สิบ สิบสี่ วันก่อนขึ้น บี โอ สิบสอง อะไรนี่แหละน่าจะซีลีนอยเสียครับ ช่างศูนย์มา สกิดนิดเดียว อันนี้ลื่นนะนี่ โอ้เร็วแล้วครับ รับประกันการันตีโดยเสียศูนย์ครับผม <laughs> โอ้ สภาพนี้ราคานี้เนาะ ใช้งานได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว มันก็ต้องมีซ่อมบ้างแหละเนาะพูดถึง รถเก่าครับผมเก่าเขาแต่ใหม่เราครับ ที่ว่ารถใหม่ก็ใหม่เรานี่แหละ ก็เป็นรถเก่าครับเนาะเก็บมาให้มันดูดี ราคานี้ เสียศูนย์พอใจ พอใจในราคานี้ก็เลยจัดเลย เอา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  เอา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 ถอดรองเท้าก่อนถอดรองเท้าก่อน ฮึบเออ เออแกจะลองเองเลยครับนี่ จะเอาไปเองเลยย้ายบ่อแล้วครับงานนี้เสร็จแล้ว โอ้ดูหล่อมากเลยครับนี่สองร้อยนี่ โอ้ย โอ้เดินนี่กรึบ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 เลยครับ ช่วงล่างเต็มครับเช็คมาใหม่หมดโลลงเลเลอร์ใบแท็กโซ่ โอ้ เสียงอย่างนิ่มเลยอ่ะ ก็ ต้องขอบคุณทุกกำลังใจครับเนาะในวันที่รถเสีย ยังเป็นกำลังใจให้กันอยู่ <laughs> ส่วนตัวนี้ครับโอ้โหทีเด็ดเลยครับนี่
ดักแดกดักแดก
ดักแดกดักแดกเลยอ่ะโอ้โห หัวหอในตำนานครับนี่ โอ้ จะเก็บแล้วครับเก็บมุมนี้ นี่ครับเออ เดี๋ยวรถออกก่อน เอา มาชมกันต่อครับนี่เอาให้ชมกันเต็มๆไปเลยครับ มาดูฝีมือเสี่ยสุนครับ มาดูการทำงานของเจ้ายักษ์เขียวกันหน่อยสิ นี่ครับหลังจากผ่าตัดครับนี่ โอ้เร่งเบาๆครับ เร่งเบาๆก็เร็วแล้วครับ เก็บงานครับเสียศูนย์ โชว์ฝีมือเองเลยครับขับเจ้ายักษ์ ครับแกใหญ่ ส่วนเทเลอร์ เจ ซี เอ็ม ก็ยังทำกระบะใหม่ครับ ยังไม่เสร็จยังต้องจ้างเขาย้ายไปก่อนครับเจ้ายักษ์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานทดสอบรถแล้วกันครับผมเนาะเอารถมาถึงใหม่ๆก็เป็นการทดสอบรถเลย นี่นะครับเราก็จะได้รู้จะได้แก้ไขปัญหาทัน ก็ เปลี่ยนกระบอกไปเลยครับเปลี่ยนกระบอกใหม่ เสียอัดเอากระบอกอันใหม่ให้เลย กระบอกเก่าน่าจะเป็นรอยครับ เปลี่ยนกระบอกใหม่ให้ก็ แล้วก็ ที่ว่ามีไฟโชว์หน้าจอก็ ให้ช่างศูนย์มามาดูให้แล้วครับเปลี่ยนซีลีนอย แล้วตอนนี้เสียศูนย์บอกว่าหายแล้วครับ รวดเร็วทันใจเลยครับ น่าจะถูกใจเสียศูนย์เลยครับ ฮะ ย้ายไปไปโคกตื่นมั้เออปากบ่อตรงไหนไม่รู้ ปีนี้เสียศูนย์พากินแต่งานปากบ่อเลย พาลูกน้องล่ำแต่ปากบ่อเลย เดี๋ยวจะให้ดูการทำงานครับหลังจากเปลี่ยนกระบอกนะครับนี่ ฟีดฟีดฟีดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย คาตะเบิงโลโก้ก็เลยสิหมื่น เนาะ ดูสิครับว่า ใช้งานดีไหม แต่ผมว่า แรกๆนี่ก็น่าจะมี เอ่อรั่วซึมบ้างนะผมว่าแต่ตอนนี้ยังไม่มีอาการให้เห็นนะครับ ก็อาจจะมี ซึมตามหัวสายบ้างนิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยวต้องใช้ไปแล้วก็ แต่เรื่องสายรั่วสายอะไรนี่ผมว่ามันก็ปกติแมคโครครับมันก็ต้องมีรั่วซึมกันบ้าง แต่ผมว่าน่าจะใช้งานยาวๆเลยนะ เนี่ย ดูจากการทำงานครับเร็วครับเนี่ย ถ้ามีก็น่าจะเป็นแค่พวกระบบสายไฮดรอลิกรั่วนิดๆหน่อยๆก็ไม่ใช่ปัญหาครับ มันใหญ่มากเลยครับ <laughs> เราคุ้นหูคุ้นตาแต่กับตัวเล็กๆครับ คุ้นหูคุ้นตาแต่กับมาร์คไฟพวกมาร์คทีร้อยยี่ โอ้ โห มาเจอสองร้อยก็โอ้ถือว่าใหญ่เลยครับ แถวบ้านเรา แมคโครสองร้อยนี่ทำงานนะก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ เพราะว่าส่วนมากแถวนี้จะใช้แต่ประมาณ ร้อยยี่ ร้อยสามร้อยสี่ประมาณนี้ครับ ก็ใช้กันทั้งโกเบทั้ง โคมัสุก็มีเรื่อยๆครับมีหลายเจ้าอยู่ แต่สองร้อยนี้ งานหมู่บ้านเขาไม่ค่อยใช้กันครับ แถวนี้น่าจะไม่ค่อยมี เพราะว่ามันดู มันใหญ่ <laughs> งานชาวบ้านส่วนมากจะใช้แต่ร้อยยี่ครับ ใหญ่ๆงี้ต้องโรงงานหลวงครับ ห่วย ไปทางไหนคือยางน้ำกลนครับวะ โอ้ตูดลายเด้อน่ะ เดี๋ยวตูดก็ไปโดนรั่วดอกกระสุนเอ้ย กลัวตูดลายครับ อ๋อก็นี่กระลอนอะไรนี่ อ๋อใส่รถไถ นี่กูลืม เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปดูการขุดดินครับ อันนี้ก็ เจ้ายักษ์เขียวก็ มีแต่งมีนิดๆหน่อยๆครับแต่งขอบดินแต่งขอบสระแล้วก็เนี่ยนิดหน่อย เดี๋ยวไปดูว่า ขุดดินจะเป็นยังไงแต่เมื่อเช้าเสร็จคลิปก็เจาะนี่เลยครับดานแบบขุดดานตับม้าเลยครับ ก็เห็นว่าชิวๆครับผมสบายๆ โอ้ ไม่มีควันแล้วก็ไม่โหลดด้วยนะครับ วันนี้เสร็จศูนย์เร่งเครื่องเบาๆเอง ก็ถือว่าระบบดีอยู่ครับ เนี่ยแกไม่ค่อยแกไม่เร่งเครื่องครับ แกเร่งเบาๆแต่ขนาดเบาๆเนี่ยยัง ยังเร็วครับนี่ ให้ชมกันยาวๆครับนี่ให้เก็บมุมนี้ให้เสร็จไปเลย นี่แหละ อาการหลังจากผ่าตัดครับก็จะประมาณนี้ครับนี่ โอ้ยเร่งเครื่องเบาๆไหม แค่นี้ก็ตักดินใส่ดำได้แล้ว ที่ว่าช่างศูนย์มาก็เมื่อวานเปลี่ยนกระบอกแล้ว มีอาการอืดๆครับผม อืดจัดเลยแหละ <laughs> เป็นกระบอกเสร็จรู้สึกว่าจะช้าๆหน่อยเพราะว่า ซีลีนอยเสียครับ ก็เลยให้ช่างศูนย์มาดูซีลีนอยเสียเปลี่ยนซีลีนอยไปตัวเดียวมั้ง มาไม่ถึงสองนาทีว่ะ กลับขึ้น แจ่มเลยทีนี้ โว้ยขุดจนลึกเลยวะ มีศูนย์อยู่ไหม ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ น่าจะไม่มีอะไรอีกแล้วแหละ ก็จะมีสายซึมอยู่สายหนึ่งมั้ง ซึมนิดๆ เดี๋ยวเราจะมาตามอาการเขาเรื่อยๆครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เท่ากับเป็นวันที่สองของการทำงานของเจ้ายักษ์เขียว เพราะว่าวันแรกมาลงได้ครึ่งวันครับ ครึ่งวันแล้วก็กระบอกมีปัญหาครับ ไฟชงไฟโชว์น่าจะหายหมดแล้วครับตอนนี้ ช่างศูนย์มาจูนระบบใหม่ให้แล้ว เออลวดน้ำลวดน้ำ อันนี้ปรมาจารย์ขับเองนะครับ <laughs> โอเคใหญ่ขับเองครับ ในสไตล์ของแกก็จะอย่างนี้ครับ ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่คุ้นมือมั้งครับ ก็เดี๋ยวจะย้ายแล้ว เดี๋ยวจะย้ายจากนี้ไปลงงานปากบ่อ แล้วก็เราจะไปติดตามกันต่อว่า เขาจะเอาตัวนี้ไปลงหรือเปล่า หรือยังไง นะครับ เดี๋ยวยังไงก็รอติดตามกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตเจ้ายักษ์เขียวให้ดูเรื่อยๆเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ยืดเยื้อมาถึง ยี่สิบ นาทีนิดๆเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ คลิปนี้สวัสดีครับ